จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างรวดเร็ว และกว้างขวางในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การระบาดระลอกใหม่ในปี 2564 ส่งผลให้เกิดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาในหลายพื้นที่หลายจังหวัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้แจ้งขยายระยะเวลางดการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์
ภายใต้สถานการณ์โรคโควิด -19 ที่แพร่ระบาดในรอบ 2 ในครั้งนี้ ผมเองนะครับได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ ออกติดตามเกี่ยวกับการดำเนินงานการจัดการเรียนการสอน ของโรงเรียนต่างๆในห้วงเวลาที่วิกฤตตรงนี้
ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 โดยมีนโยบายให้โรงเรียนงดจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ทุกโรงเรียน และจัดการเรียนการสอนให้สัมพันธ์กับสถานการณ์ดังกล่าว ซึ่งการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา มี 5 รูปแบบด้วยกันคือ 1. ออนไซต์ จัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา 2. ออนไลน์ จัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ 3. On Air จัดการเรียนการสอนทางโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมเช่น DLTV 4. On Hand จัดการเรียนการสอนโดยจัดหนังสือแบบเรียน แบบฝึกหัด หรือใบงาน 5. On Demand จัดการเรียนการสอนผ่านแอปพลิเคชัน โรงเรียนบ้านหนองบัวแดง นำโดยนายสัมฤทธิ์ เวียงนนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และบุคลากรทางการศึกษา จึงได้ประชุมและปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับรูปแบบที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และได้ข้อสรุปว่า โรงเรียนบ้านหนองบัวแดงจะใช้วิธีการสอนในรูปแบบผสมผสาน ระหว่างการสอน on hand การสอนโดยใช้แบบฝึกหัด ใบงาน และการสอนแบบออนไลน์ การสอนโดยใช้ Google Classroom และ Google Meet